สวัสดีครับพี่น้องครับสดๆครับเราอยู่บ้านอีลำครับตำบลอีลำ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัด ศรีสะเกษนะครับ โอ้เป็นได้บอกพ่อแม่พี่น้อง ห่วงไหลมาขอบอกหลายคนแล้วครับ ห้าม ห้ามมาใกล้เด็ดขาด เราห่วงไหล เออ
กินอยู่นี่ละพ่อเอ้ย
น้ำได้ไหน
ได้ได้ พ่อพ่อก็มาจอบ
สุดยอดอยู่ที่ดีไหม อ่าลงมาธรรมดาเด็กแก้วกับแซ่บไป วิธีขายอาหารให้ซูมาใกล้มาใกล้ลูกคนจะได้มีฟิวร่วมถ้าขาอาหารการกินจะบอกวิธีเวลาถ่าย เออเวลาปุ๊บ อ่า
ก็ได้อันนี้อันนี้ก็ได้นี่
แล้วแต่แล้วแต่
ขอแม่หน่อยค่ะแม่หน่อยแบบ
เอื้อเอื้อเอื้อ เอื้อ เอื้อ
คุณ ไม่ใช่ค่อยเอาแบบนี้ไม่ได้ไม่มีค่ะไม่
โอ้โห ถึงขันลุกมาเลย
เหลืออยู่ ไม่นึกว่ามาปิดเอาจากตรงนี้
แม่หน่อยใหญ่กว่าค่ะนี่ค่ะ
ปาดหน่วยแม่
นี่
ครับ วันนี้น้องอิงครับแอบเห็นแล้วครับใส่ชุดไม่
ว่าตะลุโตนแบ่งเอาโลด
บ้าน แต่เพิ่งเงียบๆครับเงียบๆเบ้ย
เอาไหมเอาไปใส่ไหม
น่ารักเกินปุย
แขนไปซื้อละเอียดจ้าสวัสดีค่ะโซเฟีย หมอนอิงชอบชุดพี่พลอย
โอ้ฝรั่งหน่อยเบ้ย
อีลาอีลาคนไหนเอาดีๆดู
เบิ่งใหญ่บักยางผู้งามเลย เบิ่งดู
ไปแล้ว
ป้าด่าผู้ใดว่าไงเดี๋ยว
มื้อนี้ครับเพิ่นไปใส่ เอ็ม วี เอ้ยไปถ่าย เอ็ม วี เมื่อวานนี้ใส่เสียงครับ สร้างผสมน้องฮักนะครับพี่น้องที่ปล่อยวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่จะถึงนี้นะครับ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์เวลาสามโมงเช้าเก้านาฬิกาครับพี่น้องครับ อิงฟิเจอริงครับ
พี่จินตลา
ที่จินตลาภูลลาภนะครับ เมื่อวานนี้ก็ใส่เสียงเบิดมือมื้อนี้ก็ เอ็ม วี เบิดมือ คุณภาพแท้แน่นอน
แต่ว่าสวยงามแน่นอนจ้ะ
ครับ ส่วนกอลองกอล้ำกะ พี่น้องอีได้ยินแวบๆแล้วทั้งไล่สดทั้งอย่างแล้วเนาะ
บืนไปใช้บืน
โอ้ย แสบคอเลย
นอนบ่
พรุ่งนี้นอน
บ่ไกลบืนบ่ไกล
ไม่เป็นทางอย่างนี้สิบโลป่ะ
โอ้ยบ่ได้ว่าสี่สิบกิโล
สี่สิบจ้ะ อำเภอปางกูเนาะ
ปางกู ตำบล
เขาเคยไปเที่ยวนึงได้ปางกู
มองกลางน้องน้ำ
ข้างสนาม
กลาง
บ่
กลางเกาะกลาง
ข้างปตทที่ว่าฝนตกแฉะๆอันแม่
แม่นบ่ แม่นบ่
แมน
ผมก็เจอบ่ได้วะ เดี๋ยว
ข้างปั๊มปตทฝนตกแฉะๆเพิ่นเอาเฟียงไป
อ๋อ
เป็นทั้งหน้าแม่
กลางบัว
บ่ไปที่คนไปเข้าห้องน้ำปั๊มปตท
ในในอำเภอเลยแม่นบ่
แมนแต่ว่า
เดิน
อันนี้บ่รู้ว่าเป็นหม่องเก่าว่า หมายความว่าปางกูไหม ไม่เข้าไปนอนรีสอร์ทดีๆห้องง่ายๆแล้วก็มีเขาเปิดหน้าต่างออกเห็นตรงนั้น ที่พาพามอดไปนอนเที่ยวนึงเขาไปนอนก่อนเที่ยวนึง ย่างเอาไปเป็นห้องง่ายๆห้องนอนอยู่ขวามือห้องน้ำอยู่ข้างนอก
งง เพราะว่านอนรีสอร์ทดูหลายงง
อำเภอปางกู เอ้าแม่นเขาได้พาคนนี้ไปบ่เหรอ
อ้าวอ้าวคนละคนเด้อ
ฮะ เออ
อ้าว ช่วยแล้ว
คนละคน
ช่วยแล้ว เจ้าบ่ได้ไปดอกมื้อนั้นแสดงว่าอีไหนล่ะ บ่แม่นอีนี่แสดงว่าอีนั่น
<laughs> ไปไหนลูกซ้ายไหมนี่
ฮะ
เสาสันไป โลโก้
มื้อนี้สั่นบ่สั่น
สั้นสั้นกว่าเก่าอีก
มื้อนี้มื้อนี้คือสั่นหลายแท้พ่อสั่น
เออ สั้นกว่าเก่าอยู่
บ้านไม่ว่าเดี๋ยวสันจนยางหลงมุมไหมเตียนอยู่ทั้งพี่หมอยางไปทั้งบุญว่ายางไปเงี้ยวที่แรกไหม
เออบ่บ่บ่เกินสองสามมื้อดอก
เออ
พุ่นน่ะ เล่นอนบ่ เล่นอนบ่
แล้วก็ฝากกลุ่มปิดพี่น้องครับวันที่สิบเจ็ดนะครับ วันที่สิบเจ็ด
แม่นค่ะ
เขาไปเล่นอยู่ทุ่งนาจอนนี่มือปราบครับทุ่ง
แม่นค่ะ
ทุ่งนาจอนนี่
มันเล่นตรงไหนอ่ะ
เดินทั้งข้างไหม
ตรงข้ามเหรอ
ไม่ใช่ข้างข้าง
มันเป็น
เขาขายบัตรอยู่เป็นบ่
บัตรร้อยยี่สิบเก้าบาทแล้วก็พี่น้องทักไปที่สาวน้อยเพจแฟนเพจแต่ยี่เป็นบัญชีพี่จอนนี่
แต่ว่า
แม่นค่ะ
โอนโอนบัญชีไผ
บัญชีพี่จอนนี่ครับรายละเอียดเดี๋ยวทางทางเพจเพิ่นจะให้รายละเอียดมา ครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะคะ วันที่สิบเจ็ดนี้นะคะ
เจ้ามันบ่เห็นตรงหน้ามันเดินมัน มาทั้งเทิง
ฝากกับยูทูบเบอร์
บ้านเราอยู่ขวามือเห็นปะ
อ่าอ่าอ่า
แปลงถัดกันไปไม่ใช่เป็นเดินบักไงเลย
เพชรพลอยลำเพลิน OFFICIAL นะคะ ฝาก เอฟ ซี พี่พลอยน่าจะมาจากน้องปอมแปม
เอ ย
มันหลายๆคลิปมันก่อนกันเลย
อ่า
แต่ประมาณหกแสนกว่าวิว
ว้า
พระเอกระเบียบเก่าได้เลย
เบ้ย
พุ่งไหม
โอ้ยเป็นระยะแล้วพอโดนแม่พวงถามอุ้ยผู้จัดการเป็นอะไรคะมา
เบิ่งลูกสาวดูคุณพ่อเบ้ย
มันไม่ได้ภาคใช่ไหมเป็นสาว เอาไม่ได้ภาคกระดานที่ดิมีรูปอยู่บ้านอยู่บนบ้านนี่ รูปไม่ได้ภาค
อ่าไป
เคยเห็นลูกนี่วะ เคยเห็นลูกนี่เลย
ไปเลยไป
เคยเห็นลูกนี่
ก็ไปมันอ่ะ
มือมือมือนี่คนมันหลาย เคยเห็นลูกนี่จักเทื่อ ผมอีหลีบ่ ผมอีหลีบ่ อ๋อ
ต้องยกให้ช่างใหญ่จังโคน
ฝากพี่น้องครับอย่าลืมแชร์เพลงเพื่อนนะครับเฟียงกะปิ จินตลาพูนลาภครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สามโมงเช้านะครับผม
แต่งตัวงามปานใดก็ได้เปลี่ยนขึ้นคือเก่าค่ะบ่มีหยังกัน นี่ เป็นไหนเป็นไหนทางเป็นไหน สุดยอดไปเลย ปีนปีนทุกวันจนว่าลึงอ่ะ ปีนจนลึงเลยใช่ไหม ปีนทุกวันจนลึง สวยมากวันนี้ก็เป็นงูจงอางนะวันนี้น่ะ ซาร่าเออ
เฮ็ดไหมเฮ็ดไหม
วันนี้ พอโจว่ามันคือไม่ใช่ภาพสมัยเป็นสาวแต่ว่า วันนี้คุณแม่ใช้หมอนภาพยนตร์ในการถ่ายทำค่ะพี่น้อง เป็นปีไก่พ่อพ่อแม่แม่เนาะ เป็นลูกสาวชัดๆแบบเบลอทุกอย่างแล้วก็โฟกัสได้ล่ะ วันนี้งูล่าโอ้งูล่าว่าสัน ว่าล่างูเห่างูจงอางงูเขียวหางไหม
คลิปนี้ฝากพี่น้องสวัสดีครับ
สวย